สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เราอยู่ในช่อง DUAM วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Back the Back Room <laughs> วันนี้จะเป็นวันตายของฉัน วันนี้เราตกใน Back Room อีกแล้ว โอ้โห ดูดีห้องแบบโคตรน่ากลัวจังเลย มีไฟแบบโคตรกระพริบกระพับ และอันนี้มันมีผู้เล่นประมาณเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับผู้เล่นหลายคน แล้วก็เปลี่ยนภาษาด้วย ทุย กูไม่เปลี่ยน อ่ะ อะไรอะกลับ ไม่กลับ อันนี้ ผี ผีคืออะไร อะไรอะศัตรูไม่สามารถจับตรวจจับคุณได้ และไอ้นี่ก็ล่ะ ปกติศัตรูสามารถจับคุณได้ศัตรูเลื่อนที่เร็วขึ้นเล็กน้อย มีศัตรูสองคน วัด เอาผีดีกว่า ผีดีกว่าดิ ว้าวเป็นอะไรอะ อะไรอะเลเวล เลเวลคืออะไรวะ เลเวล โอ้ อะไรเนี่ย โหมด 922 เอ๊ะเอาโหมดแรกก่อนแล้วเลเวล0รอก่อนเผื่อโฆษณาตัดแม่งเลยชึบอุ้ย ว้าว ห้องสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าทำไมหันช้าจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันช้าหันช้ามากแหลกแหลก ได้ละใครอยู่ไหมว่าจะขอปรับตั้งค่าโอเค ความเคลื่อนไหว ย่อประวัติโอเคได้ละมีอะไรไปเฮ้ยวิ่งได้ครับชม วิ่งหันแบบนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือการย่อ กดวิ่งย่อได้ เฮ้ย กดวิ่งย่อได้เฮียเฮ้ย แจ๋วว่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงวะเสียงวะสงสัยหลอนไปเองกูเนี่ย ก็ว่าอย่างนั้นเลยทุกคน What ห้องอะไรนี่ เดี๋ยวนะ ห้องคุ้นจัง ว้าว สวัสดีใครอยู่ไหมครับ โอ้ย เฮ้ย เชี่ยตัวอะไรวะทุกคน เฮ้ย กี่ตัวเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม ตัวอะไรวะ ทุกคน คนเห็นเมื่อกี้ไหมตัวอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตาฝาดเหรอวะ ไม่ได้ตาฝาดนะทุกคน ทุกคนสังเกตดีๆนะ ย้อนกลับไปอันเก่าเลยครับ เรื่องจริงครับ ไม่ใช่เรื่องเล่น โอ้ เหนื่อย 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 เหนื่อยหนักมาก ทำไมผมโตใหญ่จังวะ ดูดิ ดูไอ้นี่ดิ โอ้ เหมือนอีนั่นเลย เฮ้ย ทุกคน เจอทางออกแล้ว เฮ้ย ห้องอะไรวะ ว้าว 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 อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ใช่ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรทุกคน สะสม นี่น่าจะเป็นซากศพนะ อะไรอะ นี่เปิดได้ไหม No เดือด ไม่มีกุญแจ ดูกระเป๋าก่อน โอเค ไม่มีกุญแจจริง จึ๊บ ไม่มี ดูก่อนครับผู้ชม ถ้า อุ๊ย มีล้อรถด้วยคน รอยล้อรถ รอยล้อรถ อันนี้น่าจะเป็นห้อง เฮ้ย อะไรแวบๆ เฮ้ย คนเห็นไหมครับ อุ้ย อะไรแวบๆวะ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยหนัก อะไรอะ เฮ้ย คน กุญแจ ผมว่ามันน่าจะ โทรศัพท์ผมมันจะเป็นอะไรไม่รู้นี่ ดูดิ มันแต่แหลกมากเลยอะ อ๋อ เปิดได้แล้วทุกคน เปิดได้อันเดียวเหรอ เปิดนี่ได้ไหม เฮ้ย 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 เปิดได้ทุกอย่าง แจ๋ว ได้ทางออกเลย ไม่ได้ สงสัยแมปนี้จะไม่มีผีนะผู้ชม ผมว่า ฮัลโหล ไม่มี ฮัลโหล ไม่มี ทางนี้ล่ะ ไม่มี ทางนี้ล่ะ ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ไม่มี ไอ้เหี้ย ไม่มีทุกอย่างเลยเหรอ ผมรู้สึกจะเหมือนปวดขี้แล้วว่ะทุกคน มันจะกลัวผีสั่นมากเลยอะ ผีใน Backroom วิ ห้องอะไรอะ ไม่มี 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 โอ้โห ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอวะ โอ้โห ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี What the hell? อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรทุกอย่างเลยเหรอ เฮ้ย มีประตูสองใบอยู่ ตรงนี้ไม่มี ตรงนั้นไม่มี ไอ้เหี้ย กวนตีนจัดเลยวะ เจออีกประตูทางนู้น จะมีอะไรไหม ไม่มี ไม่มี โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ไม่มีอะไรทุกอย่างเลยเหรอ อ๋อ นิ้วผมเอง นิ้วผมเอง นิ้วผมไปกดมัน ไม่ต้องไปหลอนครับ เจอสุดด้วย สวัสดี ตายหรือยัง ตายแล้ว สงสัยน่าจะตายแล้วอีก เฮ้ย ไม่มี What? ไม่มีอะไรทุกอย่างเลยเหรอวะ ไม่มี ไม่มี ทางสุด ทางสุดขอให้มีประตูเอ ขอให้มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ไว้ เฮ้ย มีทางอีกครับผู้ชม มีทางให้เลือกอีก โอ้ ประตูปิดทั้งหมดเลย ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ สงสัยน่าจะหลอนเกินไปกูนี่ ต้องไปล้างหน้าซะแล้วสิ โอ้ย โอ้ย What? อะไรนะ เฮ้ย รอดหรือยัง ว้าว รอดแล้ว ไม่ได้รอดกูว่าดิ มันมีทางให้เลือกอะทุกชม ทางนี้แล้วกัน ทางนี้น่าสนใจดีนะ ไม่มี รอดดีกว่า จิ้ว สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ทางตันเชี่ย ทางตัน กูเริ่มร้อนแล้วว่ะ วิ่งหนีก่อนแล้ว วิ่งหนีก่อน มีอะไรนำหน้าเราไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ย หลบก่อน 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 โอเค กูเริ่มงงแล้ววะ ฮัลโหล ฉากนี้จบแน่ทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไปเร็ว ไปเร็ว กูย่อแบบสไปเดอร์แมนเลย หลบก่อน หลบก่อน โอเค ไป ไม่มี ไป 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 ไปก่อน ไปก่อนทุกคน ก่อนมันจะมีอะไรนำหน้าเรา ไปก่อน ไปก่อนทุกคน โอ้โห วิ่งมาตั้งไกลเป็นกิโลแล้วนี่ ไป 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 ไปก่อน ไปก่อน ทำไมมันค้างวะ มีทางให้เข้าอีก ดูก่อน เฮ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ย ประตู ทางอะไร เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแหลก What the hell? เฮ้ย มีสวิตช์ด้วยทุกคน เฮ้ย มีกุญแจด้วยทุกคน ฮัลโหล เฮ้ย กุญแจด้วยครับ ชม เสียงอะไรวะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงอยู่นะ กูได้ยินแล้ว ไป ไป ไปก่อน เสียงอะไรวะทุกคนเมื่อกี้นี่ แตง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  ใช้กุญแจ red red คือสีแดง ไม่มี เชี่ย เดี๋ยวก่อนนะ พักก่อน พักก่อน เฮ้ย ค่อยมาอยู่ตรงนี้สักหน่อยทุกคน เฮ้ย วิ่งมาตั้งไกล เดี๋ยวเป็นห้องแดงก่อนนะครับทุกคน เสียงอะไรวะทุกคน โอ้ย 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 ผมอยากลอง เออ มันตายจริงด้วยทุกคน ได้กุญแจรูกับอะไรไม่รู้อะ ผมลองมาแล้วนะ มันตายดี ตายจริงด้วย ตรงนี้คืออะไรทุกคน โอ้ย ใช่ เฮ้ย หาวิ่งหนีก่อนทุกคน อุ้ย ตรงนี้หลบได้นะทุกคน อุ้ย มันไม่เห็นเราจริงด้วยทุกคน ถ้าแอบตรงนี้นะ มันจะหายเลย แจ๋ว ผมฉี่จะแตกแล้วนี่ ดูดิ ไอ้พวกนี้มัน พวกนี้มันตึงว่ะ อุ๊ย อะไรอะ ยีด ได้แล้วเว้ย เดินไปเฉยๆก็ไม่มีอะไร ย่อดีกว่า ย่อสไปเดอร์แมน ไม่มี อุ้ย คน เจอห้องเขียว เปิดได้แจ๋ว อ๋อ เราต้องหาไอ้นั่นนี่หว่า แล้วเราถึงเอาไว้ใส่ โอเค แจ๋ว แจ๋วเลย แจ๋วเลย ต้องไปห้อง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ปิดเสียงหน่อยดิ ไอ้พวกเพลงเหี้ยอะไรของพวกมึงนี่ฮะ โอ้ ไอ้พวกผีบ้าบอเหี้ยอะไรวะ ปิดเสียงหน่อย มีปิดเสียงไหม ปิดเสียง โอ้ย ใช่ บีที่เรา บีที่เรา เฮ้ย บีที่เรา โอเค โอ้ย เกือบตาย โอ้ย โอ้ย แหลก แหลก โอ้ย ไปดีกว่า เมื่อกี้เห็นจัดเลยวะ ดูก่อน ห้องเหลือง ห้องเหลือง เฮ้ยห้องน้ำมันทุกคน เออมันเข้ามาใกล้แล้วทุกคน เข้ามาใกล้แล้ว เฮ้ยไม่มีโอเคไปไปไปย่อแม่งเป็นสไปเดอร์แมนแมงมุมก่อน ตรงนี้ผมจำได้นะมันจะเป็นทาง โอเคไม่มี มันไม่อยู่แล้วทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ ไม่มี เฮ้ยเจอห้องแล้วทุกคน เฮ้ย เปิดไม่ จะปิดหาห้องดิ ได้สองแล้ว ได้สองแล้วไปก่อนไป เหลืออีกสองอันครับผู้ชม ตัวอะไร เดี๋ยวนะ ฉากนี้จบแน่ทุกคน อีเหี้ยเสียงเริ่มเข้ามาใกล้แล้วทุกคน โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาให้มันจบก่อน ไอ้เหี้ยเส้นสีแดงเฮ้ย คงต้องรอตรงนี้เป็นนานแน่กูเนี่ย เดี๋ยวนะ มีใครอยู่ไหม อุ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะตัวมันคุยจัง เปิดเพลงมีความสุขด้วย โอ้โห โอ้ my god อุ้ยเชี่ย อุ้ย ไอสัตว์ มึงนี่ เออมึงไปทางนั้นเออดีแล้ว โอ้กว่าจะรอดมาได้ทุกคน เฮ้ยห้องเขียวเหมือนเก่านี่เหี้ยกูรู้ว่าห้องใหม่ โอ้โหเชี่ย หัวล้อบ้านห้องดิมึงมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ อยากโดนอัดหน้าว่ะอยากโดนอัดหน้ามาดิ ครับอยากโดนอัดหน้าโอ้โห มีสองตัวเลย มึงซ่อนตัวอยู่นี่นะไอ้เหี้ย โอ๊ย โอ๊ย ปวดคอ ปวดคอมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่า อ่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่ว่าก็ไม่มีไอ้อะไรครับ มันต้องให้หาไอ้พวก ผมได้สองอันแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปประกอบใส่ แต่คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเอาด่านนี้ครับ เอามาเอาด่านนี้แหละ มันถึงจะดีกว่า วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำ EP 2 ให้ครับ เล่นกับออนไลน์กับเพื่อนด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย